องปีข้างหน้าของพี่ท็อป ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะครับ
สิบสอง ปีข้างหน้า ปีนี้ใกล้จะครึ่งศตวรรษแล้วครับ เดี๋ยวเดือนกรกฎานี่ก็ ห้าสิบ แล้ว
คิดว่าตอนนั้น
แล้วก็สิบสอง ปีจากนี้ไปจะเป็น สิบสอง ปีแห่งความท้าทาย จะเป็น สิบสอง ปีที่จะดูว่าคนชื่อวราวุธศิลปอาชาเนี่ยจะสามารถทำให้พรรคชาติไทยพัฒนาเติบโตบนถนนการเมืองได้เหมือนครั้งหนึ่งที่หัวหน้าพรรคท่านก่อนๆได้เคยทำมาไหม ตอบไม่ได้จริง ๆ ครับ แต่รู้ได้อย่างเดียวว่าทำกันจนสิ้นลมหายใจทำกันจนสุดฝีมือไปข้างหนึ่ง ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน เราจะทำให้ชาติไทยพัฒนาเป็นสถาบันทางการเมืองสำหรับคนรุ่นใหม่ในทุกๆ ยุคทุกในทุกๆ ช่วงวัยครับ
ถ้าไม่เล่นการเมืองณตอนนั้นน่ะ พี่มองไหมว่าตอนนั้นจะเล็ง
ถ้าตอนนั้นไม่ได้เล่นการเมืองก็แปลว่าตายแล้ว แต่ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ จะให้ผมออกจากชาติไทยพัฒนา รอให้ดินกลบหน้าก่อน แล้วค่อยเลิกเล่น
ขอบคุณครับ